นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์สงเคราะห์ของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะเนาะขอกับทีมนางรำสาวสวยนะคะที่จะมา แสดงต้องการคณะนะคะเราค่ะ เอาเชิญค่ะ นางรำหนูรอนานหน่อยอากาศก็จะร้อนนิดนึงไปเติมคิ้วค่ะตอนนี้นะคะแม่ คิ้วไว้รอ คิ้วรอไปเติม ให้ตื่นเต้นนะครับแม่ ให้มาค่ะเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ที่ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการนะแม่เราต้องมีการ สันทนาการเข้าสู่หรือว่าละลายพฤติกรรมนะคะทุกครั้งที่เปิดโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะเราจะมีกิจกรรม ทำก่อนเข้าสู่กระบวนการนะคะที่นี่ฉะนั้นแล้ว เราเป็นนักเรียนผู้สูงอายุเป็นนักเรียนผู้สูงอายุไหมคะพี่นางเป็นนะคะใช่นะคะ เราจะขอกันเนาะ ส่วนยุนักเรียนพบกับนักเรียนนครพนม เชิญค่ะ คนนี้จะเติมลิฟต์นะเดี๋ยวหิวข้าวกินข้าวก็ลิฟต์รอน เชิญค่ะ โอ้ยที่ก็อยู่ได้แล้ว โอ้นะคะ เพราะว่าเรายังต้องรออีกหนึ่งคณะนะคะกำลังเดินทางมา ก่อนที่จะ รอคณะลงมาถึงเราก็สันทนาการไปก่อนนะคะเนาะเลยงานอ้าวสถานการณ์สถานการณ์พร้อมหรือยัง เป็นไงคะเดี๋ยวสู้เหรอ สู้ไหมคะ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ นักเรียนมุกดาหารคะสู้แล้วก็เอามือขึ้นมาสองนิ้วสู้ อ่ามาหาเริ่มกินกันเลยนะคะสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ไหลไม่ไหล ไหลไม่ไหลจะไหลไหล ไหลไม่ไหล สองมือเลยค่ะสองมือไหลไม่ไหล โอ้ไม่โอ โอ้ไม่โอ โอ้อยู่แล้ว ข้างหลังนี้ โอ้ไม่โอ เหลือไม่เหลือ เหลือไม่เหลือ เหลือพอพอป่านี่ อ่าแล้วทำให้เหลือเดี๋ยวดูให้เราไปซื้อลูกประคบ เดี๋ยวให้เราไปซื้อลูกประคบเอามาประคบนิ้วมือนะเพราะมือเริ่มจะเป็นผังผืดหรือข้อนิ้วมือเริ่มจะติดแล้วนะคะฉะนั้นแล้วเราต้องมารู้จักกับสู้ไหลเลิฟโกนะคะนี่ก็จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของบริหารของการของนิ้วมือนะคะหรือว่าจะเป็นอาการนิ้วมือชาล็อกนะคะก็จะช่วยผ่อนคลายได้นะแม่ ก่อนอื่นกิจกรรมแรกของเรานะคะเป็นธรรมเนียมนะแม่เนาะ ต้องรู้จักกับหูตาตัวเอง ว่ามาศึกษาดูงานหรือมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วเอาหูมาด้วยไหมตามาด้วยไหมจมูกมาด้วยไหม และก็อยากรู้ว่า จมูกตาอยู่ตรงกันเหมือนกันกับผู้คนหรือเปล่า นะคะเนาะกิจกรรมแรกของเราเรียกว่ากิจกรรม สวัสดีเช็คอวัยวะ นะคะเนาะ จะรู้ไหมคะว่าทำไง เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนเนาะให้ดูตัวอย่างจากผู้คนก่อนนะคะอ้าว กิจกรรมแรกสวัสดีเช็คอวัยวะ ครับสวัสดีครับผมเป็นคนที่ไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมเป็นคนที่ไม่มีปัญหา ตา หูจมูกปากตา หูจมูกปากตา ได้ไหมคะได้ไหมคะ ด้านหลังได้ไหมเลย คุณมีใจแต่น้อง
น้องข้างหลังเด็กตรงโน้
หรือว่ามาจากทั่วไม่ติดแต่สาวของผู้หญิงหน่อยนะเนาะ อ่า อาวางสัมภาระก่อนค่ะวางสัมภาระก่อนค่ะ วางสัมภาระลงข้างก่อนนะคะ อ่า แล้วก็นั่งหลังตรงยืดมือ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลายเอาหายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลายเมื่อกี้ยังง่วงเหงาหาวนอนยังซึมเศร้าฉะนั้นแล้วเราต้องมาถอดวิญญาณกันก่อน หรือว่าถอดวิญญาณเนาะอ่ายกมือขึ้นมาสองนิ้ว ยกมือขึ้นมา เอาข้างนี้หนึ่งนิ้วมาชิดกันนะคะ อยู่ที่ประมาณนี้ใต้ตา แล้วเราก็มาวาดรอยยิ้มประกอบกัน ยิ้มวาดขึ้นค่ะ เอาสองมือนะคะสองมือเอายิ้ม ขอยิ้มใหม่แบบเต็มๆหวานๆนะคะอ้าวยิ้ม นี่ เป็นแต่แม่ก็ได้ยิ้มมาก็ดี เห็นไหมคะ นะต้องกล้ายิ้มนะคะไม่ต้องกลัว หนูไปถอนฟันออกหมดแล้วเพราะกลัวไม่เหมือนกัน หนูกลัวว่าจะอายหนูหนูก็เลยไปถอนออกให้หมดเลยจะได้เหมือนกับผู้สูงอายุ จะได้อยู่ด้วยกันได้ไม่เป็นไร เอาใจยิ้มแล้วกันหรือเปล่า นะครับแต่เราต้องยิ้มเนาะ อ่า ทีละพร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยัง เอาใหม่ค่ะใหม่พร้อมหรือยัง พร้อมค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นสุดยอดมากค่ะพร้อมแล้วกิจกรรมแรกกันเลยค่ะเน้นย้ำห้ามดูด้านบน เพราะว่าด้านบนสาธิต ถูกต้องแล้วรอบต่อไป จะเป็นตัวหลอก ห้ามดูนะคะให้ฟังที่หูอย่างเดียวนะคะอ้าวพร้อมแล้วทำอะไรช้าๆกันก่อนประมาณสามสี่ ครับสวัสดีครับผมเป็นคนที่ไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมเป็นคนที่ไม่มีปัญหา ตา หูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ว้ายจากเลยเนาะ สุดยอดมาก หลอกอะไร อ้าวเพราะนั้นแล้วดูขอเป็นสามระดับ จากช้ากลางหรือก็เร็วนะเนาะเบิ่งเอาบัตรดูก็ตาคือไหนบอก นะครับลองดูนะครับเป็นสามเลเวลหรือสามระดับนะครับอ้าวสามสี่ครับสวัสดีครับผมเป็นคนที่ไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมเป็นคนที่ไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ครับสวัสดีครับผมเป็นคนที่ไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมเป็นคนที่ไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปาก ครับสวัสดีครับผมเป็นคนที่ไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมเป็นคนที่ไม่มีปัญหาตาหูจมูกปาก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 ตา เนี่ย เป็นยังไงครับ โอ้กังวลอยู่ อยู่เนี่ย เอาอ้อมมา เดี๋ยวว่าจะไม่มาเอาอ้อมเลย รวดเดียวว่าไปหน้าแล้วเนาะ อ่านะคะ แม่ค้านักเรียนผู้สูงอายุกิจกรรมนี้นะคะเป็นเรียกว่ากิจกรรมบริหารทางด้านสมองนะคะกิจกรรมนี้ก็ช่วยในเรื่องของการ บริหารในเรื่องที่เป็นเรื่องสมองของไม่ให้หลงลืมและป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์นะคะเนาะกิจกรรมนี้ก็สามารถ นำไปใช้ได้เวลาว่างหรือว่านำไปทำกับลูกๆหลานที่บ้านนะคะเนาะก็จะช่วยในเรื่องของด้านอารมณ์ด้วยนะคะทำให้เรา ทำผิดไม่เป็นไรถ้าเราได้มีรอยยิ้มและเราก็จะมี โรคซึมเศร้านะคะกิจกรรมได้ผ่านแล้วเนาะกิจกรรมต่อไป รู้ขอจีบก่อนค่ะมือซ้ายทำจีบให้จีบหน้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทีละคนนะเลยก็เรามาก่อนเราเป็นแล้วนะคะเนาะทีมข้างหนึ่งขอ L ค่ะ มันเป็นตัว L เป็นตัวแม่ตัว L นิ้วมาจากกระบี่ แม่เลิฟมาแล้วกระบี่ตัว L ต้องเอามือสามนิ้วนี่ลงมาครับ อ่า ตัว E เอาสองนิ้วจีบและสามนิ้วขึ้นจีบบนนะคะ ถ้าบอกว่าเปลี่ยนให้เปลี่ยนจากที่จีบเป็น L นะคะเอาลองเปลี่ยนข้าง ตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนแล้วนะคะตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ ซ้ายจะเป็น L เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนจำอะไร เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนหรือยังคะตอนนี้เปลี่ยนหรือยัง เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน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  อ่าเป็นไงคะ ได้ไหมคะ อ่ากิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมไม่ให้เป็นอัลไซเมอร์อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเนาะช่วยบริหารทางด้านสมอง นะคะ อ่าเราได้สามารถนำไปฝึกได้เนาะ วันนี้ต้อนรับอีกหนึ่งคณะนะคะ จากอำนาจเจริญใช่ไหมคะ อำนาจเจริญใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราทดสอบน้องใหม่ไหมเราเอาโอเปโอ อันนี้ดูอายุมาจากไหนอ่ะอ่ากิจกรรมโอเปโอทำขึ้นมาเลยมาสองข้างค่ะ โอเปโอ โอเปโอ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ไหลไม่ไหล ไหลไม่ไหล เลิกไม่เลิก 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 มันเยอะเลยมากกระบาดเลย อ่าสุดยอดมากค่ะเนาะอ่า เอาทบทวนใหม่อีกครั้งนะคะเอา เดี๋ยวเด็กอำนาจเจริญนะคะอยู่ในการเนาะเราด้วย นะคะพร้อมกัน เอากิจกรรมแรกสวัสดีเช็คอวัยวะนะคะเนาะเช็คอวัยวะเดี๋ยวให้ทีมอำนาจเจริญได้ดูกับทีมข้างบนก่อนนะคะเนาะอ้าวกิจกรรมแรกสวัสดีเช็คอวัยวะดูตัวอย่างค่ะ ครับสวัสดีครับผมเป็นคนดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมเป็นคนดีไม่มีปัญหา ตา หูจมูกคอตาหูจมูกคอตา ได้ไหมคะ มีมุกดาหารครับดูปึกตาของ อำนาจเจริญเยอะมันจะอยู่คาไม่อยู่ใส่ ใช่ไหมอ่าพอรู้แล้ววันนี้ห้ามดูด้านบนนะคะเพราะด้านบนมันมาหลอกให้เราฟังที่หูอย่างเดียวทำกันไปสามระดับนะคะพร้อมกันช้ากลางเร็วนะคะทดสอบทดสอบดูนะคะว่า ตากับหูจะอยู่ร่วมกันหรือเปล่า ปากจะมีเรื่องคือทางผิวจะบอกที่ภาพนี้จับหูและปากจะมีนะ ดูนะคะอ้าวพร้อมแล้วสามสี่พร้อมกันค่ะครับสวัสดีครับผมเป็นคนดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมเป็นคนดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ครับสวัสดีครับผมเป็นคนดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมเป็นคนดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาขออีกแล้วครับสวัสดีครับผมเป็นคนดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมเป็นคนดีไม่มีปัญหาตาหูจมูกปาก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 ตา เป็นไงครับ อ่า เป็นไงครับ อ่าที่แล้วของมาลูกห้านิ้วก็มี ทีมมุกดาหารนะอำนาจเจริญที่มาหนักคนกว่าหาหนึ่งเลย เอาลูกมาบอก อ่าเป็นไงเอามาบอกกันอ่าเสร็จแล้วขออนุญาตลุกยืนขึ้นค่ะพร้อมกันแล้วเนาะลุกยืนขึ้นค่ะขออนุญาตลุกยืนขึ้นค่ะ ยืนขึ้นทั้งหมดเลยค่ะ มาที่มาแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ เราต้องมีของต้อนรับเนาะ ต้องมาเดี๋ยวมีของต้อนรับทุกท่านเนาะเพราะว่าเพราะว่า เดี๋ยวเรารางวัลให้ก่อนเป็นตามธรรมเนียมเป็นอาเป็นเครื่องดื่มสุขภาพ นะครับปกติเรากินกาแฟแล้วจะเป็นเบาหวานความดันแต่กินกาแฟของโรงเรียนผู้สูงอายุพิมานกินแล้วสุขภาพดีนะคะกินยังไงเรา เนสกาแฟเด้งไปข้างหน้า ป้ามือหัวหลังเนี่ยโอ๊ยเป็นไร อำนาจเจริญเดี๋ยวนี้ด้วยนะ นะเนสเด้งหน้า เพราะพี่เมย์เด้งหลัง เด้งไปข้างหลังเพราะพี่เมย์ต่อไปใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลชอบเยอะคนหวานต้องใส่เยอะๆนะ ใส่น้ำตาลถ้าจะให้อร่อยต้องคน คน คน อ้าวคนมันจะได้เข้ากันเนาะ อ่า อ่ารู้วิธีกินหรือยัง รู้จักวิธีกินแล้วเราจะกินพร้อมกันสามแก้ว เอาสามแก้วแล้วเนาะสามแก้วเหมือนเดิม กินเก็บกินแล้วก็มาอึดแล้วก็มาเอื้อเดียวจบแล้วเนาะอ้าวพร้อมแล้วถ้าเตรียมค่ะ ถ้าเตรียม
เล่นไปข้างหน้า
อ่าถ้าเตรียมมือเท้าเอวอ่ากินกาแฟเนสกาแฟเนสกาแฟ Coffee Mate Coffee Mate Coffee Mate เนสกาแฟ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยเออเออเออใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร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 ่อยคนค่ะอร่อยอร่อย Coffee Mate เนสกาแฟ Coffee Mate เนสกาแฟ เร็วมากค่ะ อ่า ปิดติ๊กค่ะ ขยับข้อศอกด้วยนะคะ กาแฟทางผู้ไว ยืดแขนเอาที่ตัว อ่า เอาแล้วไปแล้วไปแล้ว ระวังน้อง ตัวปีกจะไม่โดนน้องข้างๆนะ อ่าหมุนตรงข้อศอกแล้วก็มือกำหลวม หมุนหมุนหมุนช้าๆอันนี้เป็นการทรงตัวนะคะบริหารเรื่องของทรงตัว โยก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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อายืดแขนขึ้น หายใจเข้าลึกๆผ่อนคลาย หายใจลึก ผ่อนคลายค่อยๆนั่งลงช้าๆ เราจะไปเรียน เป็นไงบ้างครับ มาเรียนเข้าไหว อ่านะคะ แม่ครับเรากินกาแฟแล้วได้ออกกำลังกายผ่อนคลายคาเฟ่แล้วต่อไปคุณแม่จะได้พบกับการโชว์หรือการแสดงต้อนรับที่ไม่เคยเห็นที่ไหนนะคะ เราเตรียมการที่จะมารับคณะนี้โดยเฉพาะที่คือเราไม่เอาออกไปให้ดูเสียตังค์อย่างเดียวพร้อมอยากจะดูนี่นะคะ เราพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับเป็นนะคะ
ขอเชิญนางรำนะคะจากโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลพิมานนะคะ นำโดยท่านประธานโรงเรียนของเรานะคะคุณแม่กองคุณพิมานเมืองยศแล้วก็ คณะกรรมการโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะวันนี้ท่านให้เกียรติมา รำ โชว์ ค่ะนักแสดงพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ ค่ะขอเชิญรับชมการแสดงต่อไปค่ะ
มาเที่ยวแจ่มจันทร์มาเที่ยวที่บ้านของพี่ ตำบลที่มาของพี่ตำบลคนดีมา ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส ใครไปแล้วต้องกลับมา ท้องถิ่นท้องที่สามัคคีช่วยกันร่วมทำงานรวม เกลียวนายกบางตาคนนี้ทำหน้าที่รวมเป็นหนึ่งเดียว ผู้สูงอายุ ตำบลพิมานใจคู่ เป็นเศร้าหดหู่บ่เรียกว่า สูงวัย ออกกำลังกายเข้มแข็ง มีแรงหน้าตาสดใส มีเบี้ยยังชีพส่งถึงบ้านชื่นใจ ยามเจ็บไข้ไม่ทิ้งกัน มีชมรมอุ้มชูผู้สูงอายุบ้านเราชื่นบาน มาไปเล่าแจ่มจันทร์มาเที่ยวที่บ้านของพี่ ตำบลที่บ้านเรานี่คือตำบลคนดีมา ผู้มาเยี่ยมเยียนแจ่มใส ใครไปแล้วต้องกล่าวขานของถิ่นคนที่สามัคคีช่วยกันร่วมทำงานคน เดียว จากตรงนี้ทำหน้าที่รวมเป็นหนึ่งเดียว